ธรรมนัสตั้งวงคุยสสกลุ่ม 16 กลางห้องประชุมสภาท่ามกลางกระแสศึกซักฟอกรัฐบาล ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศในการประชุมเมื่อ 30 มิถุนายนสภาผู้แทนราษฎรช่วงหนึ่งร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสพะเยาหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยได้นั่งล้อมวงพูดคุยกับสสพรรคเล็กกลุ่ม 16 ซึ่งประกอบไปด้วยนายพิเชษฐ์สถิรัชวานสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐหัวหน้ากลุ่ม 16 นายพีรวิทย์เรื่องลือดลภาคสสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคไทยรักธรรมนายสุรทินพิจารณ์สสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่นายดำรงพิเดชสสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรครักผืนป่าประเทศไทยโดยร้อยเอกธรรมนัสมีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสท่ามกลางกระแสข่าวการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล ทางนี้นายพีรวิทย์ได้โพสต์ภาพถ่ายผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวพร้อมระบุข้อความว่าคงอยู่ในห้องประชุมสภาผู้แทนราษฎรท่านหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยได้มาสนทนาด้วยกว่า1ชั่วโมงถึงแนวทางรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อเร็วๆนี้ ติดตามกันต่อไป โดยย้อนเหตุการณ์ไป 29 มิถุนายนที่รัฐสภาร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสพะเยาคนเดียวกันได้ให้สัมภาษณ์ถึงการอภิปรายไม่ไว้วางใจครม.เป็นรายบุคคลว่าเท่าที่ตนและสสพรรคเศรษฐกิจไทยทำการบ้านมาก็มองว่ารัฐมนตรีหลายคนคงน่าเป็นห่วงในเนื้อหาสาระสำคัญส่วนใบเสร็จหรือเอกสารตนยังไม่เห็นแต่ได้พูดคุยกับสสหลายคนแล้วเป็นเรื่องที่สังคมให้ความสนใจส่วนการอภิปรายอาจจะทำให้รัฐมนตรีหลุดออกจากตำแหน่งหรือไม่ขึ้นอยู่กับเสียงโหวตในสภาซึ่งพรรคเศรษฐกิจไทยยืนยันมาตลอดว่าหากหลักฐานชัดเจนเราไม่เห็นด้วยแน่นอนดูแล้วน่าเป็นห่วงว่าแต่ละท่านจะมีเหตุผลอย่างไรมาชี้แจงบางท่านจะตอบโต้อย่างไรก็ลำบากเพราะเรื่องการทุจริตการบริหารราชการแผ่นดินบกพร่องจนประเทศเสียหายเป็นประเด็นจริยธรรมทุกเรื่องมีความสำคัญมากถ้าพรรคเศรษฐกิจไทยยังสนับสนุนคนเหล่านี้เชื่อว่าสมัยหน้าประชาชนจะไม่เลือกผมเห็นว่าการเป็นสสคือตัวแทนประชาชนผู้เสียผลประโยชน์ดังนั้นท่านจะกดให้ผ่านหรือไม่ผ่านอย่าฝืนความรู้สึกประชาชนซึ่งพรรคเศรษฐกิจไทยไม่ฝืนแน่นอน เมื่อถามว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกำชับสสพรรคร่วมรัฐบาลอย่าแตกแถวในการโหวตร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าตนพูดเสมอว่าสสพรรคร่วมรัฐบาลต้องสำนึกว่าเรากำลังใช้อำนาจประชาชนที่เลือกมาเป็นตัวแทนจะทำอะไรครั้งสุดท้ายจะกลับมานั่งในสภาอีกครั้งหรือจะไม่มีโอกาสเลย ถามต่อไปว่าพรรคเศรษฐกิจไทยอยู่ในแถวด้วยหรือไม่ร้อยเอกธรรมนัสตอบว่าพรรคเศรษฐกิจไทยไม่ใช่แค่ตนคนเดียวซึ่งเรามีความเป็นตัวของตัวเองส่วนทิศทางการโหวตในการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลของพรรคเศรษฐกิจไทยนั้นตัดสินใจไปแล้วและสมาชิกก็จะโหวตตามไม่ใช่ตามเพราะสั่งแต่เพราะเหตุผลตนเห็นหลักฐานหลายอย่างในการทุจริตของรัฐบาลถ้าพรรคเศรษฐกิจไทยยังไปสนับสนุนรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตเหล่านี้สมัยหน้าประชาชนเขาจะไม่เลือกเราเสียงสะท้อนจากประชาชนที่ตนไปหาเสียงจังหวัดลำปางเขารับไม่ได้จากพฤติกรรมการบริหารราชการแผ่นดินของรัฐมนตรีหลายคน เมื่อถามถึงกรณีโหวตไว้วางใจให้กับพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐร้อยเอกธรรมนัสบอกว่าพลเอกประวิตรไม่ได้กำกับดูแลกระทรวงไหนเป็นรองนายกคนเดียวที่ไม่มีกระทรวงหรือหน่วยงานราชการเป็นของตัวเองลองหลับตาดูรองนายกทั้งหมดล้วนแต่บริหารกระทรวงในกำกับแต่พลเอกประวิตรไม่มีสักกระทรวงดังนั้นจะไปอภิปรายพลเอกประวิตรเรื่องอะไรถ้าจะเอาเรื่องเก่ามาพูดตนไม่เห็นด้วยเพราะก็โดนอภิปรายกันมาแล้วทุกสมัย ถามต่อไปว่าฝ่ายค้านจะอภิปรายประเด็นการบริหารจัดการน้ำของพลเอกประวิตรหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทยตอบว่าในฐานะที่ตนทำเรื่องการบริหารจัดการน้ำมาตลอดตั้งแต่เป็นรัฐมนตรีติดตามพลเอกประวิตรมาตลอดตนไม่ได้ชมพลเอกประวิตรเพราะผูกพันส่วนตัวแต่พลเอกประวิตรใส่ใจเรื่องน้ำเวลาเราลงพื้นที่รับตอบสนองอย่างดีกับประชาชนส่วนกรณีที่นายยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยยังยืนยันว่ามีการทุจริตในกรมทรัพยากรน้ำนั้นกรมดังกล่าวเป็นของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสิ่งแรกเจ้ากระทรวงต้องรับผิดชอบขณะที่พลเอกประวิตรเป็นรองนายกไม่ได้กำกับดูแลตนไม่ได้เข้าข้างพลเอกประวิตรแต่พูดถึงเนื้อหาสาระ เมื่อถามถึงการโหวตให้พลเอกประยุทธ์ทางพรรคเศรษฐกิจไทยตัดสินใจหรือยังร้อยเอกธรรมนัสตอบว่าในส่วนนายกขณะนี้ตนยังไม่เห็นสาระในการอภิปรายพลเอกประยุทธ์ในฐานะหัวหน้ารัฐบาลหากรัฐมนตรีหลายรายโดนสอยหรือเสียงส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยแม้นายกจะยังอยู่ในหน้าที่ในฐานะหัวหน้ารัฐบาลก็ต้องรับผิดชอบ เมื่อถามว่าหมายความว่าหากรัฐมนตรีหลายคนถูกโหวตไม่ไว้วางใจก็จะมีความเป็นไปได้ที่จะโหวตไม่ไว้วางใจนายกด้วยใช่หรือไม่ร้อยธรรมนัสกล่าวว่ารัฐบาลอาจจะมีความมั่นใจเสียงส่วนใหญ่ยังสนับสนุนในสภาแต่การบริหารราชการแผ่นดินในสภาสะท้อนให้เห็นว่าล้มเหลวหากได้รับเสียงสนับสนุนในสภาน้อยมันก็ควรจะต้องพิจารณาตัวเอง เมื่อถามย้ำว่าอาจไม่ต้องรอผลโหวตแต่ควรพิจารณาตัวเองเลยร้อยเอกธรรมนัสตอบว่าถ้าเป็นตนถ้าได้ที่โหลอย่างนั้นก็คงต้องไปเมื่อถามย้ำว่าไปหมายถึงลาออกใช่หรือไม่ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าก็ต้องดูว่าขณะนี้บ้านเมืองเป็นอย่างไรถามว่าประชาชนมีความสุขหรือไม่ประชาชนเดือดร้อนหรือไม่ธุรกิจตั้งแต่ระดับฐานรากจนถึงระดับกลางมีความสุขหรือไม่ข้าวยากหมากแพงหรือไม่ชาวบ้านบ่นกันทั้งเมืองแก๊สถังละ400 บาทตนไปหาเสียงแล้วเจอทุกหลังคาเรือนมีควันไฟหมดเขาหันไปใช้เตาอั้งโล่เพราะมีความจำเป็นเนื่องจากค่าครองชีพสูงไม่ใช่ทำตามรัฐบาลบ้านเมืองลำบากอาหารการกินแพงซบเซาไม่มีผู้จับจ่ายรัฐมนตรีอาจจะมองว่าเป็นผลงานสำเร็จทำโน่นทำนี่ทำเยอะทำแยะแต่ผลของการกระทำของพวกคุณประชาชนเขาได้ประโยชน์อะไรบ้างเขาเดือดร้อนทุกหย่อมหญ้าดังนั้นอย่านั่งในห้องแอร์แล้วมโนเองว่าบริหารบ้านเมืองสำเร็จทำอะไรเยอะแยะมันไม่ใช่มันต้องดูว่าผลของการกระทำเกิดประโยชน์กับชาติบ้านเมืองและประชาชนหรือไม่ผมไม่ต้องการมานั่งด่าใครแต่มันเป็นเสียงประชาชนสะท้อนออกมาให้สสตั้งกระทู้ถามในสภาหน่อย
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 5 460 5580